Issuance Information แสดงข้อมูลภาพรวมของตลาดเพื่อช่วยในการเตรียมการออกตราสารหนี้ ได้แก่ Corporate Bond Yield Curve แสดงอัตราผลตอบแทนหุ้นกู้ณปัจจุบัน ตามช่วงอายุคงเหลือ และอันดับความน่าเชื่อถือของบริษัทผู้ออก Government Bond Yield Curve แสดงเส้นอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลณปัจจุบัน Credit Spread by Rating แสดงส่วนชดเชยความเสี่ยงของหุ้นกู้ล่าสุด เมื่อเปรียบเทียบกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลในช่วงอายุคงเหลือเดียวกัน แบ่งตามอันดับความน่าเชื่อถือ หน่วยเป็น basis point Credit Spread Movement แสดงกราฟความเคลื่อนไหวของ Credit Spread สามารถเลือกแสดงตามช่วงเวลาที่สนใจได้ โดยแบ่งตามอายุคงเหลือ และอันดับความน่าเชื่อถือ Coupon Movement แสดงกราฟข้อมูลอัตราดอกเบี้ยของหุ้นกู้ที่ออกในช่วงที่ผ่านมา สามารถเลือกแสดงตามกลุ่มธุรกิจ ตามอายุของหุ้นกู้ณวันออก และอันดับความน่าเชื่อถือ Credit Spread at Issue by Sector แสดงกราฟข้อมูล Credit Spread ของหุ้นกู้ณวันออก แสดงตามกลุ่มธุรกิจ Issuance History แสดงข้อมูลย้อนหลังของ Credit Spread ณวันออกของบริษัทผู้ใช้งาน News แสดงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตลาดตราสารหนี้ โดยสามารถค้นหาตามชื่อบริษัท กลุ่มธุรกิจ กลุ่มเรตติ้ง หรือช่วงเวลา